รู้ไหมครับว่าคนจีนยุคโบราณเวลาอยากกินน้ำแข็งในช่วงฤดูร้อนเขาต้องทำยังไง วันนี้เรามาดูกันนะครับ โดยในช่วงก่อนสมัยราชวงศ์ถังนะครับ คนที่อยากกินน้ำแข็งในฤดูร้อนเนี่ยต้องเป็นคนรวยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้วิธีในการขุดน้ำแข็งในช่วงฤดูหนาวก่อน แล้วก็เอาไปเก็บในห้องใต้ดินที่ปิดมิดชิดนะครับผม น้ำแข็งก็อาจจะห่อด้วยหญ้าฟางต่างๆ นานาเพื่อกันไม่ให้ความเย็นเนี่ยรั่วออกไปนะครับ พอฤดูร้อนเนี่ยเขาก็จะสามารถเอาน้ำแข็งที่เก็บไว้เนี่ยเอามาใช้ได้นะครับ เพื่อในการคลายร้อน พอมาถึงสมัยราชวงศ์ถังตอนปลายนะครับเอ่อพวกนักประดิษฐ์ที่ศึกษาเรื่องดินปืนใช่ไหมครับเขาก็พบว่ามันจะมีแร่แร่หนึ่งเวลาใส่เข้าไปในน้ำแล้วจะทำให้น้ำนั้นเย็นลงจะเป็นแร่ไนเตอร์นะครับ ซึ่งภาษาจีนจะเรียกว่าเซียวฉือนะครับ ลักษณะจะเป็นผงขาวๆนะครับผม เขาก็เลยได้คิดค้นวิธีในการทำน้ำแข็งผ่านแร่ไนเตอร์นะครับ จนมาถึงสมัยราชวงศ์ซ่งนะครับ น้ำแข็งเนี่ยก็เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นมากกว่าสมัยก่อนราชวงศ์ถังนะครับ และอันนี้ก็คือว่ายุคจีนโบราณเนี่ยคนเขาใช้น้ำแข็งกันยังไงนะครับ อยากรู้อะไรอีกคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ